สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาตั้งเวลา Restart เครื่องของ Samsung กันนะครับ แต่การตั้งเวลาปิดเปิดเครื่องอัตโนมัติของ Samsung ไม่มีนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ แต่ของ Oppo มีนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการ Restart นะครับ Restart ก็แปลตรงตัวนะครับ ก็คือการเริ่มใหม่ทำไมเราถึงต้องเริ่มใหม่ ก็เพราะว่าบางทีเครื่องมันอืดมันช้านะครับ เราต้องการที่จะรีเพื่อที่จะเริ่มใหม่นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับการปิดเครื่องนะครับ การปิดเครื่องก็อีกแบบหนึ่งสมมติว่าตอนคืนเราอยากจะนอน เราอยากใช้เครื่องพักผ่อนด้วยไม่เปลืองแบตเตอรี่นะครับ อันนั้นเราสามารถจะปิดเครื่องได้ แต่การ Restart เนี่ยหมายถึงว่ารีและเปิดทันทีทันใดตอนนั้นเลยนะครับ เราไปดูวิธี Restart แบบแรกเลยนะครับ ก็เรามาที่ปุ่ม power อย่างนี้นะครับ กดค้างไปเลยนะครับ อันนี้คือปิดเครื่องนะครับ สมมติว่าเราปิดเครื่องนอน อันนี้ก็คือปุ่ม Restart นะครับเขา Restart แป๊บเดียวเองนะครับเขารีก็คือเขาปิดแล้วก็เขาก็เปิดในทันทีนะครับ ปุ่มนี้นะครับ อย่าสับสนกันนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มปิดเครื่องนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ การ Restart แต่เราไม่จำเป็นต้องทำบ่อยนะครับ เราจะทำต่อเมื่อเครื่องเราอืดเราค้างเราช้านะครับ หรือสัปดาห์ละครั้ง เราไปดูวิธีที่สองนะครับ เราสามารถที่จะตั้งเวลาเพื่อจะ Restart นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรานอนตอนกลางคืน เราปิดเครื่องนะครับ แล้วเราตั้ง Restart ไว้ตอนที่เราปิดเครื่องนะครับ เขาไม่รีให้นะครับ การ Restart ต่อเมื่อเราเปิดเครื่องไว้นะครับ เราถึงจะตั้ง Restart ได้นะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีที่สองกันนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ให้เลื่อนมาที่การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วมาที่รายการอัตโนมัตินะครับ อันนี้นะครับ Restart อัตโนมัตินะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ระบบเครื่องเขาเปิดอัตโนมัตินะครับ แต่ทีนี้เราไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้ ให้กดไปเลยนะครับ การ Restart สัปดาห์ละครั้งก็พอนะครับ สมมติเลือกวันอาทิตย์เราก็จิ้มวันอาทิตย์เอาวันเสาร์ออกนะครับ ให้เป็นปุ่มเขียวๆอยู่ตรงนี้นะครับ และทีนี้เวลาเราจะให้เขา Restart ตอนกี่โมงนะครับ ตอนที่เปิดเครื่องเท่านั้นนะครับ เขาถึงจะ Restart อัตโนมัติตรงนี้ให้เรานะครับ ถ้าเราปิดเครื่องนอนเขาไม่รีให้นะครับ อย่างผมปิดเครื่องนอนกลางคืนนะครับ ดังนั้นช่วงกลางคืนเราเปิด Restart ไม่ได้นะครับ สมมุติว่าให้เขารีตอนเที่ยงวันแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเรากดเรียบร้อยนะครับ วันอาทิตย์ตอนเที่ยงนะครับ เขาจะ Restart ให้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ แต่การ Restart ให้เขามีเงื่อนไขนะครับ อย่างข้อหนึ่งนะครับ หน้าจอปิดอยู่นะครับ ก็คือเช่นว่าตอนเที่ยงเราไม่ได้ใช้มือถือนะครับ เรากำลังทานข้าวอยู่ อันนั้นนะเขาถึงจะ Restart ให้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โทรศัพท์อยู่เขาก็จะไม่รีให้นะครับ นั้นเขาถึงจะตั้ง Restart กลางคืนกัน เพราะว่าเป็นช่วงที่เราไม่ใช้นะครับ แต่เงื่อนไขก็คือ เราต้องเปิดเครื่องตอนกลางคืนด้วยนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมปิดเครื่องนอนตอนกลางคืนอ่ะผม Restart ไม่ได้นะครับ และอย่างที่สองโทรศัพท์ไม่ถูกใช้งานนะครับ ก็คือวางไว้เฉยๆ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ข้อที่สามแบตเตอรี่ต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่สี่คือล็อกซิมการ์ดปิดอยู่ก็คือซิมการ์ดของเรานะครับ ปกติก็ปิดอยู่อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าไม่เข้าเงื่อนไข เช่นว่าเราใช้งานโทรศัพท์อยู่ตอนเวลานี้พอดีนะครับ เขาก็ไม่ Restart ให้นะครับ ดังนั้นเราสามารถที่ใช้ Restart ข้อหนึ่งได้นะครับ ก็คือรีด้วยตัวเองเลยนะครับ คลิปนี้เป็นการ Restart สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือเรา Restart ด้วยตัวเอง แบบที่สองก็คือเรามาตั้งค่าให้เขา Restart อัตโนมัตินะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ